สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขออนุญาตมา เรียกว่า เยี่ยมติดตามดีกว่านะคะ ในเรื่องของงานการจัดทำระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลค่ะ สาธารณสุขค่ะ คุณสุภชัยค่ะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันวาทินีจันเจริญค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ ค่ะกันอยู่แล้ว
หมด <laughs> คุยกันหมด
<laughs> หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวนามัยนะคะ
ครับ
คุณอนุวัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นรองหัวหน้ากลุ่มค่ะ ไปเนาะแต่จริงๆแล้วมันเป็นคล้ายๆกับเอางานประจำ มาคุยเพิ่มเติมนะคะว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนงานการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีโดยการตัดวงจรชีวิตของพยาธิสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ
งานจังหวัดนะไม่ได้เลย
ว่าไม่ผ่าน
ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ผ่านใช่ไหมคะ
คือให้ทางสจนะเป็นต้นทางขอให้มาก
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่เรามีด้วยแล้วก็งบตัวนี้ก็คือมาเพื่อสาธารณประโยชน์ท่านจะย้ายไป นะฮะ
ค่ะ
ก็เสียดายเหมือนกัน
ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้นโยบายของทางผู้บริหารที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะในเรื่องนี้ ประมาณไหนคะตอนนี้ยังไง
ครับ เรื่องใบไม้ในตับเพราะว่าประมาณ2ปีที่แล้วมั้งปี2ปีที่มันกระโดดขึ้นมาเยอะมากใบไม้ในตับนะฮะแล้วก็ไปแล้วว่ามันเทศบาลสามารถที่จะป้องกันช่วยกันป้องกันแก้ไขยังไงนะครับแต่เบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นปีที่แล้วก็เลยบอกท่านแหละบอกว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเทศบาลในเรื่องของการเก็บขนตรงนี้เรามีมาตรฐานชัดเจนแต่เรื่องของการกำจัด
ค่ะ ค่ะ
ตอนท้ายปลายทางเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีที่กำจัดที่ถูกนี้ข้อจุดอ่อนในเรื่องของสถานที่เราไม่รู้จะเอาสถานที่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จุดอ่อนในเรื่องงบประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ว่าเราจะใช้แล้วก็เรื่องของไฟก็อาจจะไม่ได้อนุมัติมาอันว่าไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วแต่ในเรื่องของการปรับปรุงเนี่ยก็เป็นแนวทางของทางเทศบาลเมืองในการที่จะจริงนั้นเราจะทำยังไงดีเพราะงบประมาณตรงนั้นเราไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ในเรื่องต้นทางในเรื่องระหว่างทางเนี่ยในเรื่องการตั้งแต่ต้นทางเรื่องเก็บขนต่างๆเนี่ย เราเริ่มที่จะเอามาตรฐานมาจับมากขึ้นนะครับเราก็คุมไม่ได้เขาอาจจะเป็นสถานที่ที่ถูกต้องก็ได้แต่อย่างที่บอกมันนอกเหนือจากการควบคุมของเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนั้นเราก็ไม่ไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับก็
ค่ะค่ะ
เราใช้งบประมาณของตัวพอดีเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้งบประมาณจากการขายคาร์บอนเครดิต ขายคาร์บอนเครดิตมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบ่งงบประมาณตรงนั้นเนี่ยถ้าจริงแล้วมัน ถ้างบประมาณตรงนั้นมัน คือจริงๆเขากำหนดงบประมาณโดยตรงเลยนะว่าจะต้องทำอะไรไปบ้างนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็พยายามให้เหตุผลเพื่อให้ใช้ได้นะเพื่อให้ใช้ได้เอาเงินจากคาร์บอนเครดิตมาประมาณ1ล้านบาท
อ๋อ
1ล้านบาท
ค่ะ
มาทำตอนนี้ทำที่กำจัดบำบัดกำจัดเนี่ยกำจัดในเรื่องของสิ่งปฏิกูล
ค่ะ
นะครับสถานที่เรามีละสถานที่เราขยะของเรานะครับเป็นสถานที่ตรงนั้นแล้วก็ใช้พื้นที่ในส่วนหนึ่งเนี่ยในการทำให้ทางกองช่างสุขาภิบาลเนี่ยได้การออกแบบต่างๆแล้วตอนนี้ขั้นตอนในปลายทางตรงนี้เนี่ยผู้รับจ้างแล้วในการประกวดราคา
ค่ะค่ะ ค่ะ
e-bidding นะครับตอนนี้ก็คิดว่า น่า จะตาม process ของท่านสุขาภิบาลน่าจะประมาณช่วงไหนเราสามารถดำเนินการได้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าเดือนพฤษภา
อ๋อ
เพราะว่า ในช่วงระเบียบ e-bidding ก็ประมาณ1เดือนก่อสร้างอีกประมาณ2เดือนก็ประมาณเดือนพฤษภาก็น่าจะได้ดำเนินการในเรื่องของลงกำจัดสิ่งปฏิกูลตรงนี้นะครับอันนั้นคือมันไม่ได้ต้นทางตอนนี้เรารื้อระบบระเบียบใหม่จริงๆก่อนหน้านั้นปีก่อนหน้านั้นเราก็มีมาตรฐานชัดเจนนะครับว่ารถที่มาเก็บขน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งปฏิกูลจะต้องเป็นลักษณะแบบไหนอะไรต่างๆแต่ปีนี้เอาใหม่เลยเราว่า
ค่ะ
รถเก็บขนจะต้องมีลักษณะแบบไหนแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนต่อ
ค่ะ
ทั้งพนักงานตัวเองทั้งคนแวดล้อมในรอบข้างต่างๆทุกอย่างนะฮะแล้วก็รถเนี่ยต้องมีมาตรฐานคุณภาพธุรกิจอาจจะทำงานแบบนี้น้อยมากนะฮะน้อยมากแล้วณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ในเรื่องบ่อเกิดบ่อซึมเริ่มน้อยลงเยอะแล้ว เขาใช้เป็นถังแซดแล้วก็เขาก็สามารถปล่อยได้เลยใช่ไหมฮะบำบัดเสร็จก็เป็นน้ำดีออกไปเลยน้อยมากในการที่จะทำบ่อเกิดบ่อซึมแต่ก็มีนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการที่จะมารับผิดชอบตรงนี้เนี่ยน้อยมากน้อยมากเมื่อก่อนละคันยากมากเพราะมันเป็นสัมปทานแล้วก็สามารถมีรถสมมติมี5คันเราก็ไม่ได้ดูเลย5คันคืออะไรนะฮะแต่ตอนนี้เราขออนุญาตเป็นคันๆเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
รถคันนี้ได้ตามใบอนุญาตตามข้อกำหนดของเราถูกต้องตรงกันหรือไม่อะไรต่างๆนะครับแปลว่าใบอนุญาตของเราจะเป็นคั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 นไปเลยในเรื่องของเรื่องรถนะครับแล้วก็ในนั้นอีกนั่นแหละว่าในการที่จะเก็บขนและกำจัดเนี่ยจะต้องไปกำจัดในสถานที่
ค่ะ
ที่ถูกต้องที่ถูกก็อาจจะกึ่งๆอนุโลมว่าเขาต้องไปกำจัดในสถานที่ที่เหมาะสมที่ถูกต้องอาจจะไปกำจัดที่อื่นนะที่อบตอื่นอาจจะมีอยู่นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เทศบาลมีตรงนี้แล้วจะต้องมากำจัดที่เรา
ค่ะ ค่ะ
นะก็คงเดือนพฤษภาเนี่ยเดือนพฤษภามิถุนาก็ต้องเริ่มมาที่เราแล้วทีนี้เราควบคุมได้ตั้งต้นทางถึงปลายทางแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ารถคันนี้มันไปไหนแน่อะไรต่างๆ
ค่ะ